อันนี้กุ้งก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับนี่กุ้งที่เราสั่งมาเนี่ยไซส์ สี่ร้อยห้าสิบนะวันนี้เราให้เขาแกะมาแล้วนะ เรากินง่ายหน่อยสำหรับคน ที่ไม่อยากแกะเองนะหมึก นึ่งมะนาวนะ ร้านกุ้งเพื่อนแพรว โอ้โห รสชาตินี้มะนาวเด่นขึ้นมาเลยมะนาวโดดขึ้นมาเลยนะ ได้เลย ได้เลยนะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านกุ้งเพื่อนแพรวใช่ไหมฮะที่ตลาดกลางอยุธยานะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับโอ้นี่ปลาเผานะฮะ
ใช่
โอ้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวต้องเทียบกับมือเทียบกับมือเทียบกับมือ
กินหมดไหมเนี่ยสองคน
เทียบกับมือนี่ตัวปลาช่อนเผา
พี่เขาบอกว่าจับได้
โอ้โหปลาช่อนเผานะตัวใหญ่มาก
อันนี้พิเศษเรียบร้อย
อ่า โอ้นี่เผาเยอะมากนะเผาเยอะมากนี่เป็นกุ้งนะ โอ้กุ้งกุ้งก็ย่างสดๆตรงนี้เลยนะ อ่าตรงนี้ก็เป็นบ่อกุ้งก็มี ไซส์สี่ร้อยห้าสิบ อืมกุ้งนะสดๆเลยนะกุ้ง ก็มีไซส์ห้าร้อยห้าสิบก็มี มีหลายไซส์เลยนะนี่เลือกหลายไซส์เลย
ไซส์ตัวเน้นๆ
อืมนี่นะ
โอ้
นะ
นี่นี่ให้พี่เขาตักให้ดูรัก
นะนะตักให้ดูไซส์ห้าร้อยเลยเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยไซส์ห้าร้อยนี่โอ้ครับ โอ้ครับขอบคุณครับ ตัวใหญ่มากโอ้นี่สี่ร้อยห้าสิบโอ้ครับ
โอ้
โอ้ใกล้เคียงกัน
นี่มันถ้ามันกระโดดเข้ากันนี่จะรู้เหรอ
<laughs> โอ้โอ้ห่างกันเลยแยกออกเลยโอ้แต่ ไซส์ห้าร้อยนี่แยกออกเลย อืมนะ
ดูหอยทางนั้น
หอยก็มี
ทางฝั่งนั้นเป็นหอย
หอยก็มีปลาหมึกก็มี
หอยเขาเอ้ย
นี่ดูหอยนี่ฮะโอ้ปลาหมึกนี่ เดี๋ยวหมึกหมึกเออหมึกเดี๋ยวเดี๋ยวหมึกเดี๋ยวหมึกนึ่งมะนาว
ดูดิปลาหมึกตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวหมึกนึ่งมะนาว นี่ก็หอยก็มีนะ
อันนี้หอยหวาน
อ่า
หอยแมงภู่
อ่าปูม้านี่อยู่นี้ปูม้าปูม้าเนาะ
อันนั้นปูปูม้าสด
จนน้ำแข็งอยู่
อันนี้หอยนางรม
หอยนางรม โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตัวใหญ่มากอ่ะเฮ้ยตัวเองมันไม่ใช่ตัวเล็ก
โอ้ตัวใหญ่มากแม่งเลย นี้เมื่อเรามาถึงเนี่ยเราต้องมาจองคิวที่จุดนี้นะครับเป็นจุดจองคิวนะจุดนี้นะแล้วก็ นี่เป็นเจ้าของร้านนอนอยู่นี่นะ แล้วขอถ่ายนิดนึงนะ ขอบคุณครับนี่ก็เป็น เผาโซนเผากุ้งนะเผาก็สดๆ เมนูกันนะครับว่ามีอะไรกินบ้างนะ
กุ้งเพื่อนแพรว
ร้านนี้กุ้งเผา กุ้งเผานี้ต้องเขียนเลย
ใช่
เขียนใส่กระดาษเลยก็จะมีไซส์ สี่ร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยห้าสิบ นะกุ้งเผานะ เมนูก็โอ้โหอาหารเยอะมากอะ
อืม
อาหารเยอะมากนะอาหารเยอะมากเลยโอ้โหอาหารนี่ประเภทต้มยำแกงส้มข้าวผัด
ใช่
โอ้อาหารเยอะมากเมนูอาหารเยอะมาก
ผัดเผ็ด ผัดอาหารจานเดียว
อาหารจานเดียวก็ได้ไหมเข้ามาว่างๆแวะกินกะเพราหมูสับยังได้เลย
เครื่องดื่มก็เยอะนี่อาหารจานเดียวอืมใช่
ราคา standard เลย
อืม
หกสิบบาทเลยราคา
ราคา
ใกล้เคียงกับข้างนอกเลย
ชึ่งเอ้ายังมีต่อข้างหลังอีก
เยอะมากนะ อ่า โอเคครับ
เครื่องดื่ม
อย่างสามสอง
กับของหวานอันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่ม
อ่าครับผมวิ่งจานลอยแก้วสละลอยแก้วโอ้ใช้ได้
กับของหวานใช่ อืม ใช่ พี่เขาบอกว่าสามารถซื้อกลับไปที่บ้านได้มันมีชุดแบบที่ซื้อกลับไปที่บ้านได้
อ๋อครับ โอ้ยมีหน้าไหมด้านหลังมีไหมอ๋อมีหน้าเดียว
ไม่มี พอแล้ว อืม
ตอนนี้อาหารก็ทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะอันนี้ก็หมึกนึ่งมะนาวกับส้มตำนะเดี๋ยวลองมาชิมหมึก นึ่งมะนาวนะ ร้านกุ้งเพื่อนแพรว โอ้โห โอ้โหรสชาติใช้ได้มากนะครับหมึกนึ่งมะนาว จี๊ดจ๊าดมากเลยนะ มะนาวโดดเลย อันนี้กุ้งก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับอันนี้กุ้งที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นไซส์ สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้เราให้เขาแกะมาแล้วนะ จะกินง่ายหน่อยสำหรับคน ที่ไม่อยากแกะเองนะ นี่ผมพอดีผมสั่งมาสองกิโลนะนี่กิโลนึง อ่ากว่ากุ้งจะมาก็ปลาหมึกเกือบจะหมดไม่ได้เขาไม่ได้นานนะแต่เราหิว ถ้าถ้าได้ผ่านมาก็แวะมาดู
โอ้แบบว่า
มาลองน้ำจิ้มที่นี่ดีกว่าว่าน้ำจิ้มที่นี่เขายังไงนะฮะ นี่โอ้โหแกะมาแล้วนี่กินง่ายเลยนะ
มันสุดยอดของเขาจริงอ่ะ
เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มนะเราอยากจะลองน้ำจิ้มหนึ่งเลยเดี๋ยวดูน้ำจิ้มก่อนเลย ได้เลย ได้เลยน้ำจิ้ม อืม
ตัวใหญ่มาก อืม ตัวใหญ่มาก กุ้งสด
เห็นไหมโอเค โอเค น้ำจิ้มก็โอ้โหน้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยนะน้ำจิ้มเนี่ย โอ้โหแกะเก่งมากเลยนะแกะได้ยังไงเนี่ย
ๆอืม
เดี๋ยวผมแพนแพนกล้องใกล้ๆนะ แกะได้ยังไงเนี่ยแกะเก่งมากเลยนะดูแกะฝีมือการแกะกุ้งนะ โอ้โหเก่งมากยอมรับนะ มากินกุ้งที่นี่ ไม่ต้องแกะเองนะครับเขาบริการแกะให้นะ หรือท่านจะแกะเองก็ได้นะครับ ชอบแกะเองก็ได้นะฮะจะให้ทางร้านแกะให้ก็ได้นะฮะ
แต่ว่าหัวมันอร่อยอ่ะ
ได้ทั้งสองแบบ อืม
ทำไมมันอร่อยอ่ะ
มาดูน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มที่นี่ อืม โอ้ได้เลยน้ำจิ้ม ทุกจานอ่ะจิ้ม อืม
อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดจะได้เลย โอ้อย่าลืมสั่งหมึกนึ่งมะนาวนะฮะ เอาไปซดน้ำคล่องคลอหน่อยมันงั้นกุ้งติดคอ
เยิ้มๆ
กินเลยจ้า มาดูนะ ดูนะกุ้งนะ กุ้ง ไม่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 ขี้เหร่นะกุ้งเนี่ยโอ้ อึ้งในฝีมือการแกะกุ้ง อืม
แต่ว่า วันนี้เราไม่ได้ลอง โลที่ big size ของเขา
อื
อืมที่จริงเราน่าจะเอา
ม
big size อีกหนึ่งโลอีก
อ๋อแล้วเขาหน้า
อืมไว้คราวหน้าเดี๋ยวมารีวิวใหม่ big size ของเขาอ่ะมันมี สี่ร้อยห้าสิบกับห้าร้อยห้าสิบอืม คราวนี้คิดคิดก็คิดว่าก็กินน่าจะกินหมดอ่ะ
โลมันมีเยอะนะโลประมาณกี่ตัวเนี่ยมันดูนักมันโลมากี่ตัวนะหนึ่งสอง
เออใช่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ประมาณสิบสามตัวโลไซส์สี่ร้อยห้าสิบนะ
อือหือ
ถ้าห้าร้อยห้าสิบก็น่าจะสักแปดแปดก็ตัวแปดโลเอ้ยแปดตัวเก้าตัวโลอะ นี่ได้สิบสามตัวโลนะ
นี่ไงขนมมันน่าชอบ
ฮะ
นี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
<laughs> มีที่นี่เลย บวย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอันนี้ด้วยมี ชาเขียว
อืมอืม อืม โอ้ปูม้าไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่จริงๆนะ หมึกกระดองไซส์ใหญ่มาก
บิ๊กมากเขาหน่อย
ตัวละโล
อือหือ
อืม ตัวละโลเลย
นี่ดูอันนี้ร้านที่เจ้าดังที่เมียเขาเห็นอ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้สดๆเลยทำสดๆเลย
นี่ไปดูทำเขาทำ
ซื้อเปล่าซื้อนี่ก็ซื้อก็ได้นะ
เอาก็ดูต้องก็ค่อยแวะมาซื้อเอาดูขนม
ฮะ ไหนนะ เนี่ย
นี่ทำสดๆเลย
ทำสดๆเลย
อืม
เออเอา
หอมมากเลย
ร้านนี้ก็ได้เอา
อืม
เอาไป ยังไงขายยังไงเนี่ย
ขายนี่ไงชุด
สามถุงร้อยสองถุงร้อยครับลูกค้า
สามถุงร้อยสองถุงร้อย
สามถุงร้อยซื้อไปไว้บ้านถุงนอกนั้นไปโรงพยาบาล
อืม อืม
แบบไหนก็ได้แล้วจะสั่ง
เอาสามถุงร้อยใช่ไหม
เอา สามถุงร้อยครับ
บนร้อยลูก
เราจะเอาแบบสดๆอย่างนี้
เออ
ใช้นมสดครับ
นี่เอาสดๆเลยเนี่ย
ของใหม่ๆทั้งนั้นลูกค้าข้างในก็ใหม่แต่ทีนี้มันร้อนจัดมันร้อนเกินไป
นี่ แป้งสดๆอ๋อครับครับ
โอ
ร้อนแล้วเป็น้ไอน้ำ
อ๋อครับอ๋อ
เป็นไอน้ำเป็นไอน้ำแป้งเขาจะบูดแล้วก็เละ
นี่ นี่ให้ลูกค้าลองทำได้ไหมคะ
อ๋อครับ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลอะเทอะ
เละ ต้องฝึกต้องฝึกก็เนี่ย
มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ
ดูดูง่ายแต่ทำยากนะเนี่ย
นั่นแหละทำไมมันง่ายๆแบบนี้
ทำเป็นอาทิตย์ครับ
เออ
ไม่ใช่ว่าทำวันหนึ่งสองวันจะเป็น
ครับอืม
ไม่ใช่วันสองวันจะเป็นบางคนก็ทำเป็นเดือนลูกน้อง
ขอบคุณนะคะเออ หอมมากเลยอ่ะ
หอมนมหอมใบเตยลูกค้าใช้นมสดแล้วก็ใช้
อ๋อ
ให้หนูจับดูได้ไหมคะ
ใบเตย ไอ้น้ำจะกรอบ
อืม
พอเย็นเดี๋ยวมันก็นุ่มใหม่ๆมันจะกรอบแป๊บเดียวก็
อืม
อ๋อครับ
เห็นไหมลองจับดูแต่ที่จะลองจับดูสุกหน่อยไหมนุ่มหมดแล้ว
อืม
โอ
แป๊บเดียวก็นุ่มแล้ว
้
หอมอ่ะ
อ่ะไป
ขอบคุณครับผ่าน
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
มาแวะได้เลยนะ
ได้
ครับ
ขายทุกวันครับ
โอ้โห
กุ้งใหญ่ โอ้ยี่สิบครับขอบคุณครับ โอ้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่กุ้งนะกุ้งอันนี้ <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้ อืม ตัวใหญ่มาก อืม
ดูดิเนี่ยมีคนนี่เราเป็นอันน็อกอันน็อกเลย
อืม
โอ้โห
โอ้
ดูหอยอันนั้นดิ
โอ้นี่ก็ตัวใหญ่แข่งอันนี้ตัวใหญ่นะร้านนี้ ร้านนี้ก็มีคนนะก็มีคนกระจายกระจายกันไปนะ
นู่นในร้านก็มีคน
ร้านนี้ก็มีคนนะ อืม ครับ
อืม
โอ้ย เออ เออ เออ
อันนี้มีแต่ขนมโบราณนั่นเลย เฮ้ย
เออ กินเปล่า
กินดิ
เอากินเอาไป เหยียบว่าวอ่ะ
ขายถุงเท่าไหร่นะ
นี่ไง
ไม่มีคนขาย
อ้าว นี่ไงเด็กน้องนั่งอยู่นี่ไง
น้องครับ อันนี้มันขายเท่าไหร่ลูก
ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
บายบาย